เมื่อคุณถอดใจไม่วิ่งตามเขาแล้ว เขาจะทำยังไงต่อไป สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพลังงานกันนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของตัวคุณกับเขาคนนั้นนะ อืม ตัวคุณนะคะ ถอดใจแล้วแหละเนาะ อาจจะแบบเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะ ทุ่มเทไปมากแล้ว พยายามไปมากแล้ว แต่เหมือนว่าพยายามแล้วก็ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวนะ แล้วตอนนี้ตัวคุณก็คือไม่ตามแล้วนะคะ แล้วเขาอะจะทำยังไงต่อไปนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียส อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆท่านนะคะ อ่าไหนดูซิ อ่า ตัวคุณถอดใจและเขาทำยังไง อืม เหมือนว่าเขามองหาคุณนะ แล้วก็อาจจะตามหาคุณนะ ว่าคุณนะหายไปไหนนะคะ อือฮึ เหมือนแบบเขารู้สึกว่าเออ มันดูแปลกๆนะ อ่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวคุณนะ ดูแปลกไป ดูเปลี่ยนไป คุณดูไม่เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางที การที่คุณถอดใจแล้วอะนะคะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ ว่าคุณถอดใจแล้วอะนะ ที่ผ่านมาเหมือนว่าคนคนนี้เขาแบบเพลิดเพลินเนาะ ชะล่าใจนะคะ เหมือนเขาคิดว่าตัวคุณนะ คงจะไม่มีวันไปไหนหรอก คุณไม่มีวันที่จะหายไปจากชีวิตเขาหรอกนะคะ อ่า ตัวเขาก็เลยอาจจะแบบลันลาเนาะนะ เพลิดเพลินสนุกสนานกับชีวิตของเขาอะนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาบางท่านนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณน่ะทำทุกอย่างอยู่คนเดียวจริงๆนะ เหนื่อยใช่ไหมคะ ตัวคุณน่ะ เห็นความเหนื่อยของคุณเนาะ เนี่ย ที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความสุขอะไรเลยอะ เหมือนคุณต้องคอยเดินตามเขานะเป็นห่วงเป็นใยเขา ดูแลเขา ใส่ใจเขา แต่เขาไม่เคยหันมามองคุณเลยนะคะ ว่าตัวคุณน่ะเป็นยังไงบ้างนะ อืม จะถามคุณสักคำนะว่าคุณเหนื่อยไหม คุณไหวหรือเปล่า นะ วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างอะนะคะ ก็ไม่เคยมีเลยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบเหงา เงียบเหงา อ้างว้าง ว่างเปล่าเนาะ มีแต่ก็เหมือนไม่มีนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีไปทำไมนะ แล้วก็บางท่านเนี่ย ตัวคุณอาจจะเออเหมือนคุณรู้สึกว่าแบบ เออพฤติกรรมของตัวเขาอะนะคะ ก็ดูไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแบบโอเคสักเท่าไหร่เลยอะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาแอบทำอะไรไม่ดี แอบทำอะไรลับหลังคุณ บางท่านอาจจะจับได้นะว่า เออเขาน่ะโกหกคุณนะคะ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณเนาะ อืม นะ บางท่านน่ะนะคะ ตัวคุณก็ รู้สึกว่าคุณ เอ่อ คุณถอยออกมาแล้วอะเนอะห่างออกมาแล้วอะบางท่านตัวคุณอาจจะรู้สึกดีขึ้นนะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปคอยตามใครแล้วอะใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้น่ะ ในฝั่งของเขาคนนั้นน่ะนะคะ พอคุณไม่ตามเขาแล้วเนอะมันก็กลายเป็นว่าตัวเขาในเวลานี้ก็อาจจะแบบดูเหงาๆนะ อืม ไม่มีใครมาคอยเอาอกเอาใจเขา ไม่มีคอย ไม่มีใครมาคอยที่แบบดูแลเขาเหมือนอย่างที่เคยนะ เนี่ย แต่ก่อนคุณนะดูแลเขาซะจนเขาเคยตัวนะ ทำให้เขาทุกอย่างเลย ดีกับเขาทุกอย่างเลยนะ ดูแล take care support เขาทุกอย่าง แต่ตอนนี้ไม่มีคุณแล้วไงเนาะ แล้วใครจะดูแลเขาอะใช่ไหม ใครจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับเขานะคะ มันไม่มีอีกแล้วแหละนะ เนี่ย ก็คงจะมีแค่คุณนั่นแหละนะคะ ที่ทำให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวมาโดยตลอดอะเนาะ โดยที่ตัวคุณก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลยนะ อืม นะ บางท่านก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าอยู่ใกล้ อืม ใกล้กันจนดูแคลนเนาะนะคะ คำนี้ไม่เกินจริงเลย ใกล้กันจนดูแคลน คุณเคยอยู่ใกล้เขาแต่เขาไม่ได้สนใจอะไรคุณเลย แต่พอตอนเนี้ยนะ คุณไม่อยู่แล้ว เขาก็มาคิดถึงคุณนะ เสียใจนะ แอบตามสืบตามส่องคุณด้วยนะคะ ว่าคุณนะหายไปไหน คุณไปทำอะไรอยู่นะ เหมือนว่าอยากจะมาตามคุณกลับไปนั่นแหละนะคะ อืม เนี่ย อยากจะมาตามคุณกลับไปนะ เออ แต่ว่าเขาเองก็คงทำได้แค่แบบมาแอบส่องก่อนนะนะคะ เพราะว่าตัวคุณตอนนี้อาจจะแบบเข้มแข็งแล้วอะเนอะสตรองแล้วอะนะ อืม นะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่แบบเขาน่าจะเสียดายคุณแหละตอนเนี้ย แต่ว่ามาคิดได้ก็ตอนที่มันสายเกินไปแล้วอะนะคะ โอเคอะพลังงานก็ประมาณนี้แหละเนอะอยากกลับมาง้อแหละนะคะ แต่กลัวคุณจะไม่เอานะ ก็ประมาณนี้นะคะ